วันนี้ร้านรสโบราณสเตชั่นก็เปิดให้บริการตามปกตินะคะ ร้านเราจะหยุดวันไหนเดี๋ยวเราแจ้งอีกที พื้นที่ภายในร้านก็กว้างขวางมากกว่า หนึ่งร้อยไร่พร้อมให้บริการ ภายในร้านเราก็มีพนักงานสาวสวยคอยต้อนรับนะคะ และอีกหนึ่งรูปแบบที่เราอยากนำเสนอนั่นก็คืองาน catering ที่มีรูปแบบการบริการในรูปแบบ food truck ที่หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ภายในร้านบรรยากาศก็แสนจะอบอุ่น อบอุ่นเข้าขั้นร้อนกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าก็มารอสั่งออเดอร์ น้องก็ให้ข้อมูลไปตามความรู้ความสามารถ แต่ต้องบอกเลยว่าน้องๆที่นี้ฉลาดทุกคนนะคะ มาถึงขั้นตอนที่ทำเครื่องดื่มก็รอไม่นาน รอ รอ รอแล้วรออีก รอแล้วรออีก แต่ลูกค้าก็น่ารักทุกคนนะคะ เอาไว้ว่างๆ แวะมาอุดหนุนกันใหม่นะจ๊ะ